สวัสดีนะคะสวัสดีทุกท่านนะคะที่เข้ามาเจอโพสต์นี้ ดิฉันชื่อ Tina นะคะ เป็นคนชอบร้องเพลงแล้วก็เป็นคนชอบมีมุมมองของชีวิต ใช้ชีวิตก็เรียบๆง่ายๆ เคยมีอยู่ครั้งหนึ่งเคยแต่งเพลงไว้อยู่เพลงหนึ่งนะคะ เป็นเพลงที่ คิดถึงในหลวงเนาะ เดี๋ยวลองจะลองให้ฟังนะ เลิกงานกลับมา 13 ตุลา 259 หัวใจปวดร้าวเมื่อได้ฟังข่าวในหลวงมาสิ้น หัวเข่าแทบทรุด น้ำตาไหลสะอื้นระริน หัวใจแทบแหลกโบยบิน หมดสิ้นแล้วร่มโพธิ์ร่มไทร คนไทยทั้งชาติโศกเศร้าอาดูร ดังสิ้นดับสูญดวงอาทิตย์ตลอดเวลา ไม่มีวันกลับหวนคืนไทยแผ่ความเมตตา ส่องแสงแห่งสุริยาให้ชาวประชา สุขใจ ลูกอยู่ทางนี้จะขอทำดีเพื่อท่านราชัน อยู่บนสวรรค์คุ้มครองลูกหลานให้รอดปลอดภัย ลูกขอสัญญาจะสอนลูกหลานทำดีเรื่อยไป ตอบแทนคุณแผ่นดินไทยจนวันสุดท้าย ลมหายใจ ไม่ มี